กลับมาในช่วงนี้นะครับพี่จักรกระซิบบอกผมว่าจะมีกิจกรรมดีๆที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมมาฝากคุณผู้ชมด้วย
ถูกต้องแล้วนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้เราต้องช่วยกันรณรงค์รักษาสิ่งแวดล้อมด้วยพลังงานทดแทนนั่นเองนะครับผม
ดีมากๆเลยครับ
วันนี้นะฮะก็เลยขอพาคุณผู้ชมทุกคนนะฮะมาพบกับงาน Hybrid 5 Million Celebration Day ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านั่นเองนะครับ แต่ว่างานนี้จะเป็นยังไงไปดูได้เลยในช่วงของ Happy Today by Toyota ครับ
You were June and I
ช่วง Happy Today by Toyota
never one without the other. We made a pact. Sometimes when I miss you, I put those records on. Someone said you had your
มาเจอกันครับในช่วงของ Happy Today by Toyota นะฮะวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูกิจกรรมดีๆครับซึ่งตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาปิ่นเกล้านะครับกิจกรรมที่อยู่ด้านหลังผมนี้เนี่ยเขาใช้ชื่อว่า Hybrid 5 Million Celebration นะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่ห่วงใยสิ่งแวดล้อมด้วย และก็มาพร้อมกับสิทธิพิเศษต่างๆ และก็มีของรางวัลแจกเพียบเลยฮะอย่ารอช้าครับตามผมเข้าไปด้านในเลยครับ
You were June and I was your Johnny Cash. Never one without the other. We made a pact. Sometimes when I miss you, I put those records on. Someone said you had your tattoo removed. Saw you downtown singing the blues.
ถ้าคุณผู้ชมก้าวเข้ามาในงานของ Hybrid 5 Million Celebration แล้วนะครับ คือการลงทะเบียนครับ แล้วคุณจะได้แบบนี้มาเหมือนผมเนี่ยนะฮะ แล้วก็ไปลุ้นของรางวัลนะฮะ โดยการเล่นเกมผ่านภาพ 3 มิตินะฮะ พร้อมด้วยอุปกรณ์เจ้าตัวนี้เลยนะครับ และนอกจากนี้ครับยังมีรถต่างๆ ที่เป็นระบบไฮบริดมาโชว์กันเต็มงานเลยนะฮะ นั่นคือ Camry ครับ Prius รวมถึงน้องใหม่อย่าง All New Vios ด้วยนะฮะ แต่ความพิเศษนะครับเขาจะไปให้คุณรู้จักกับระบบไฮบริดมากขึ้นครับ โดยการหยิบ Prius มา cut body จะเป็นยังไงนั้นติดตามเลยครับ
Have to say you were the one that got away. The one that got away. The one, the one, the one, the one that got away. All this money can't buy me a time machine.
คุณผู้ชมครับระบบไฮบริดหลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าขับเคลื่อนยังไงแล้วเกี่ยวอะไรกับสิ่งแวดล้อมวันนี้ผมมีคำตอบให้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ระบบไฮบริดคืออะไรครับพี่
ระบบไฮบริดเนี่ยเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับในเมืองไทย
ครับ
ครับเป็นเทคโนโลยีที่ใช้เครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาทำงานร่วมกัน
ครับ
นั่นเอง เวลาเราขับในความเร็วรอบต่ำ มอเตอร์ไฟฟ้าจะเป็นตัวทำงาน เครื่องยนต์จะไม่ทำงาน ตรงนี้จะไม่มีการเสียเชื้อเพลิงไป เพราะฉะนั้นมลพิษมันก็เลยไม่มีออกมานั่นเอง
ครับ ก็เลยเป็นการขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า
ใช่ การกินน้ำมันหรือว่าในกรณีที่ขับช้าๆในเมืองก็เลยกินน้ำมันน้อยลงนั่นเองนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
You're Johnny Cash, never one without the other. We made a pact.
Sometimes when I miss you, I put those records on. Someone said you had your tattoo removed. Saw you downtown singing the blues. It's
คุณผู้ชมครับ และนี่คือ The Best Hybrid System เทรนด์ใหม่ของคนดังกับระบบไฮบริดที่มีผู้นิยมใช้มากที่สุดในโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องไบรท์นะฮะ พี่ป๊อตโมเดิร์นด็อกน็อตวรลิศโทนี่รากแก่น รวมถึงคนล่าสุดคือบีมกวีครับ และที่เด่นที่สุดดาราฮอลลีวูดคนดังอย่างจูเลียโรเบิร์ตส์นะครับเขาก็หันมารักสิ่งแวดล้อม โดยการใช้ระบบไฮบริดนั่นเองครับ
In another life, I would make you stay, so I don't have to say you were the one that got away, the one that got away, the one, the one.
คุณผู้ชมครับและนี่คืออีกหนึ่งความพิเศษนะครับก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าแฟนคลับมากันเยอะจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของป้ายไฟนะครับหรือว่าจะเป็นป้ายต่างๆที่เขาเตรียมมานะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยบนเวทีเขามาแล้วนะครับบีมกวีและตุ้ยธีรพัฒน์ครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศพร้อมกันเลยดีกว่าครับ
You were June and I was your Johnny Cash. Never one without the other, we made a pact. Sometimes when I miss you, I put those records on. Someone said you had your tattoo removed. Saw you downtown singing the blues. It's time to face the music. I'm no longer your muse. But in another life, you would.
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ และนี่คือภาพรวมทั้งหมดนะฮะของงาน Hybrid 5 Million Celebration นะครับที่จัดขึ้น ต้องบอกว่าดีมาก ๆ เลยนวัตกรรม Hybrid นะครับเป็นนวัตกรรมที่ช่วยลดโลกร้อน แล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมของเราด้วยเป็นการขับเคลื่อนด้วยพลังไฟฟ้านะครับส่วนกิจกรรมครั้งหน้าครับผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนอีกก็รอติดตามแล้วกันในช่วงของ Happy Today by Toyota นะครับแต่ตอนนี้หมดเวลาลงแล้วครับส่งกลับไปที่สตูดิโอเลยครับ
Got away.
หวังว่าคงจะถูกอกถูกใจกันไปนะฮะกับงานดีๆที่เรามาฝากกันนะครับผมแต่ว่าวันที่ 13 ถึง 15 กันยายนนี้ครับที่เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นะฮะมีงานดีๆอีกเช่นกันนะครับที่มาฝากกันนั่นก็คืองาน All New Vios Have It All Drive It Now นั่นเองห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับ
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับขับรถด้วยความไม่ประมาทจะช่วยลดอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับ
ถูกต้องแล้วนะครับผมด้วยความปรารถนาดีจากรายการ Modern Life นั่นเองนะครับผมสัปดาห์หน้าเจอพวกเราได้ใหม่นะฮะเวลาเดิมเที่ยงตรงแบบนี้ทางช่อง 5 นะครับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ